ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยนะฮะปุ๋ยเคมี 30,000 ถึง 40,000 ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณมีตั้งแต่ 6,000 7,000 8,000 แต่ปัญหามันถูกกว่าก็จริงนะฮะแต่เวลามันใส่เนี่ยมันต้องใส่ถึง3เท่า โจทย์มันคือมันเลยทำให้ขบวนการต่างๆเนี่ยมันไม่เดินเพราะว่าอย่างชาวบ้านสมมติเขาซื้อมาถูกก็จริงแต่เวลาเขาใส่แล้วเฮ้ยมันไม่ได้ช่วยเลยอ่ะมันเร่งดอกเร่งผลเร่งอะไรไม่ได้นี่คือจุดตายทั้งหมด ของประเทศที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเวลามีจุดนี้เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเราจะทำให้การเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นในประเทศได้เนี่ยปุ๋ยอินทรีย์ที่เราทำจะต้องมีคุณสมบัติที่ดีที่สุด ที่ใกล้เคียงที่มันใช้ปริมาณไม่ได้แตกต่างจากปุ๋ยเคมีมากนะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยคนไม่ใช้ถ้ายิ่งเขาใช้คนปุ๋ยเยอะเขาต้องสต็อกปุ๋ยถึง3เท่ากับปกติเขาไม่ใช้นะฮะ แม้ว่าเขารู้ว่า overall sum แล้วเนี่ยมันจะราคาไม่ได้แตกต่างหรือราคาถูกกว่าเล็กน้อยแต่เขาก็ไม่เลือกใช้เพราะมันใส่ในปริมาณมากมันต้องมีเรื่องของการเก็บสต็อกวัสดุอีกแล้วก็เรื่องของคนที่จะเอาไปใช้ในกรณีของปุ๋ยต้องใส่ถึง3เท่าอย่างนี้งานก็เพิ่มขึ้นอีกเยอะ overall รวมมันอาจจะแพงกว่าด้วยส่วนตรงนี้ก็ได้ นะฮะนั่นก็คือเป็นจุดตายมาเลยเวลาเราย้อนกลับมาผมก็มาย้อนมาว่าแล้วสจลล่ะสจลเราจะพัฒนาตัวนี้ได้ไหมไม่อย่างนั้นเราเปลี่ยนประเทศไม่ได้ เราก็เลยมองก็คือก็เลยคุยกับทางท่านอาจารย์เกษมเพราะว่าทำไมอาจารย์เกษมผลิตปุ๋ยอินทรีย์ที่มันมี Impact แตกต่างจากคนอื่นอย่างไร ก็คือณตอนนี้เนี่ยเราสามารถผลิตปุ๋ยอินทรีย์ที่เขาเรียกว่าเป็นค่าธาตุอาหารค่า NPK เนี่ยเป็น High N High P High K ได้ โดยการใช้จุลินทรีย์เข้าไปร่วมกับไอตัว Product ในเรื่องของต้น Product ที่เป็น Product พื้นฐานในการผลิตปุ๋ยแล้วก็ใช้จุลินทรีย์ไปในการปรับสภาพนะเพื่อจะเพิ่มในเรื่องของความเข้มข้นของสารอาหารที่อยู่ในปุ๋ยอินทรีย์ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยเวลาเราทำเราก็ผลักดันเราบอกว่าเราจะต้องผลิตปุ๋ยก็คือณตอนนี้เราตั้งเป้าไว้ว่าเราจะเติมปุ๋ยอินทรีย์ประมาณ 1.5 เท่าของปุ๋ยเคมีเราต้องได้ผลผลิตใกล้เคียงกันแล้ว ไม่ใช่ว่าทำอีก3เท่าไม่ไหว แต่ถ้าให้ตรงๆกันก็ไม่ไหวอีกนะเพราะว่าอินทรีย์ก็ทำมาเพื่อใช้สารเคมีไปเร่งแต่ถ้าเราสามารถทำได้ 1.5 เท่าโดยเฉลี่ยเนาะเพราะว่าราคาที่เราทำถ้าเราทำปุ๋ยอินทรีย์สูตรเข้มข้นเนี่ยในราคาที่ตันหนึ่งไม่ถึงหมื่น นะฮะตันหนึ่งไม่ถึงหมื่นถ้าเราได้สัก8-9 พันจริงๆตอนนี้เราตั้งไว้ 8-9 พันแต่ถ้าเราทำไฮพรีเมียมจริงๆเนี่ยมันอาจจะไปใกล้เคียงกับหมื่นนึงเนาะถ้า10,000แล้วก็มีปริมาณมากพอให้ชุมชนให้สังคมเขาไปใช้แล้วปรากฏว่ามันสามารถที่จะใกล้เคียงนะฮะกับในพวกของ ปุ๋ยเคมีผมคิดว่าเวลาเราไปทำแล้วเนี่ยราคาไม่แตกต่างกัน process หรือปริมาณไม่แตกต่างกันแล้วทำไมคนก็จะไม่ใช้ที่คนก็ไม่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ก็อย่างที่ผมบอกว่าเฮ้ยเขาลองใช้แล้วยิ่งบางคนเขาไม่รู้เขาไปลองในสัดส่วนเท่ากันมันแตกต่างกันอย่างมหาศาลเลยนะ ระหว่างปุ๋ยอินทรีย์กับปุ๋ยเคมีเพราะนั้นจะไปเร่งให้ต้นไม้โตเร่งดอกเร่งผลเนี่ยปุ๋ยอินทรีย์มันเร่งไม่ได้หรอกมันต้องใช้เยอะมากๆมันถึงจะทำตรงนั้นได้นั่นก็คือจุดตาย แต่ณตอนนี้เนี่ยที่เราไปทำกับทุเรียนนะฮะทุเรียนออร์แกนิกที่เราไปใช้พวก ปุ๋ยอินทรีย์ทั้งหมดนะที่เราพัฒนาขึ้นมาเองแล้วก็ไป ขับเคลื่อนร่วมกับอย่างพวกน้อยหน่าที่มันต้องใช้พวกสารเคมีเยอะๆเราก็ยังไปปรับปรุงจนชาวบ้านแถบสระบุรีแถบวัดปฐมวิเวกที่ขึ้นให้ดูเนี่ยเขายอมรับ เพราะว่าภาพต่างๆเหล่านี้มันจะต้องถูกปูฟโดยการใช้จริงไม่งั้นเวลาเราพูดไปเนี่ยมันเหมือนกับโม้อะ มันไม่เห็นภาพสังคมตอนนี้เราต้องการ success model เพราะฉะนั้นสจลเคสของสจลคือสร้าง success model อย่าง Green Golf Course เนี่ยเราไป implement กับสยามคันทรีคลับ3เดือนเต็มทำงานหนักมากเพื่อเราต้องการจบตัวนี้แล้วเราต้องมี success model ว่าเราทำแล้วแล้วก็ผลที่ในการทำเนี่ย มันเป็นผลที่ออกมาในทิศทางที่เราวางไว้นะฮะเป็นทิศทางที่ดีเราก็จะลงมือในการปรับปรุงสนามกอล์ฟจริงๆแล้วจากนี้ต่อไปเพราะว่านั่นก็เป็นทิศทางและผมเนี่ยมีความเชื่อมั่นว่าถ้าเราไปทำสนามกอล์ฟเรารู้ว่าธุรกิจของกอล์ฟเป็นธุรกิจของคนมีเงินเนาะ คนมีเงินคนต้องการสุขภาพแต่คนก็ไม่อยากตายง่ายๆเหมือนกันนะคนพวกนี้ แต่เพราะฉะนั้นถ้าเราไปสามารถจะเปลี่ยนแปลงนะฮะสังคมเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสนามกอล์ฟได้ผมเชื่อว่าย้อนกลับมาทุกหลายๆคนจะเกิดความมั่นใจในเรื่องของธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเกษตรอินทรีย์ของบ้านเรา สุดท้ายแล้วผมต้องการไปเปลี่ยนแปลงแล้วก็ไปพัฒนาปรับปรุงแล้วก็สร้างความเข้มแข็งในเรื่องของเกษตรอินทรีย์แต่ตอนนี้ต้องชูในเรื่องของสนามกอล์ฟเพื่อดึงกระแสเหมือนกับที่ผมบอกทุกๆท่านถ้าทุกๆท่านเนี่ยสามารถที่จะไปแล้วก็ข่าวออกไปปั๊บเนี่ยมันเป็นภาพที่เฮ้ยทำไมประเทศเราไม่มาผลักดันในเรื่องของเกษตรอินทรีย์เอาเทคโนโลยีเอาโน้ตฮาวเราก็จะมีการรวมตัวกันนะฮะในหลายๆมหาลัยเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่เรามีการจัดอบรมนะฮะเกษตรอินทรีย์เราไม่ใช่ว่าเราทำเพื่อจะขายปุ๋ยนะแต่เราจำเป็นต้องทำปุ๋ย เพราะว่าถ้าเราพูดแล้วมันไม่สามารถที่จะมีพวกปุ๋ยสูตรต่างๆเหล่านี้ได้แล้วเนี่ยมันทุกอย่างเวลาทำแล้วมันก็จบกลับไปเหมือนเดิม แล้วก็ไม่สามารถที่จะทำได้ เราก็เลยไปติดต่อขบวนการแล้วเราก็จะ control ราคาปุ๋ยให้มันถูกที่สุดนะเพื่อให้ทุกคนสามารถเข้าถึงได้เพราะว่านั่นเป็น basic และสุดท้ายแล้วโน้ตฮาวในการทำปุ๋ยจะถูกกระจายไปตามชุมชนไปตามสังคมต่างๆมันก็น่าจะยกระดับประเทศขึ้นตรงจุด เนาะ ครับประมาณนี้
เรียนสอบถาม keyword นะคะกินอยู่เที่ยวเล่นปลอดภัยไร้สารพิษตรงนี้ค่ะจาก
ครับ
keyword ตรงนี้มามีแนวความคิดมายังไงคะท่านอธิการ
ครับก็อย่างที่บอกว่า ประเทศเราเนี่ยนะก็คือสยามเมืองยิ้มเนาะมันควรที่จะกินอยู่เที่ยวเล่นนอนหรืออะไรต่างๆเนี่ยปลอดภัยทั้งหมดเราควรจะทำภาพนี้ออกมา จริงๆนะฮะนอกจากเข้ามาเที่ยวแล้วมาทานอาหารที่มันปลอดจากสารเคมีและต่างๆนี่คือถ้าเราทำอย่างนี้ได้จริงเนี่ยประเทศไทยเราจะยิ่งซอฟต์พาวเวอร์เราจะยิ่งเข้มแข็งขึ้นเนาะเพราะว่าคนมาเที่ยวเมืองไทยมาเข้าคอร์สมาตีกอล์ฟมาอะไรต่างๆแล้วสุขภาพไม่ต้องพูดถึงไม่มีสุขภาพที่แย่ลงแน่ๆนะฮะแล้วก็ขบวนการท่องเที่ยวและเรื่องของสินค้าทางด้านการเกษตรหรือว่าการทำอาหารมันควรจะเน้นเป็นในเรื่องของออร์แกนิกหมดได้แล้วเพราะว่าโน้ตฮาวเราเนี่ยผมเชื่อมั่นว่าตอนนี้เราถึงแล้ว แต่เราจะกระจายอย่างไร จะกระจายโน้ตฮาวจะกระจายภาพต่างๆเหล่านี้ไปอย่างไรเพราะว่าสถาบันไม่ปิดองค์ความรู้อยู่แล้วสถาบันตั้งใจที่จะทำให้มันเกิดกระบวนการให้มันเป็นแต้มต่อของประเทศนะฮะในการขับเคลื่อนเรื่องพวกนี้
แล้วเทรนด์ปีหน้านะคะท่านอธิการมีความเห็นยังไงบ้างคะในเทรนด์ของปีหน้าเกี่ยวกับแบบไลฟ์สไตล์ของคนในประเทศหรือทั่วโลก
ผมเชื่อมั่นว่าจากนี้ต่อไปเนี่ยไลฟ์สไตล์ของคนเราเนี่ยจะห่วงเรื่องสุขภาพแล้วก็อย่างที่เราพูดกันเนี่ยตอนนี้ในพูดถึงสังคมทั่วโลกเนี่ยเราพูดถึงในเรื่องของ คาร์บอนเครดิตในเรื่องของ carbon neutrality ที่ลดการปลดปล่อยมลภาวะแม้กระทั่ง process ต่างๆนะฮะในการทำนาของเราเนี่ยเรากำลังถูกมอนิเตอร์นะฮะในการส่งข้าวต่อไปจะถูกกีดกันทางการค้าและว่าถ้าในการปลูกข้าวของเราเนี่ยใช้ทรัพยากรที่มันสิ้นเปลืองการใช้น้ำบ้านเราเนี่ยก็สิ้นเปลืองมากๆนะฮะแล้วสารเคมีที่ลงไปนะฮะสิ่งต่างๆเนี่ยถ้าเขาตีกลับออกมานะฮะถ้าเราใช้พวกสารอินทรีย์นะฮะเป็น อินทรีย์พวกออร์แกนิกในเรื่องของ agriculture เนี่ยมันก็ช่วยลดการปลดปล่อยนะฮะในเรื่องของ มลภาวะทางด้านสารที่ไปทำให้โลกมันลดโลกร้อนได้ด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้นะฮะจะเป็นธีมรวมแล้วประเทศไทยเนี่ยมันไม่ควรให้ใครมากดดันเราควรจะต้องเริ่มตัวนี้เราก่อนนะไม่งั้นเราโดนแน่ๆนะตอนนี้สินค้าอื่นๆเนี่ยจะถูกการกำหนดด้วย Product นะฮะ process ในการผลิตนะฮะสินค้าต่างๆถ้ามีการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เกินกว่าเท่าไหร่และไม่สามารถที่จะมาชดเชยเรื่องตรงนี้ได้เนี่ยเราก็จะถูกกีดกันทางการค้าแล้วเพราะว่าโลกต้องการกระแสในการเปลี่ยนแปลงของโลกเนี่ยรุนแรงมากเพราะว่าโลกร้อนมันทำให้ภาวะต่างๆเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเขาต้องใช้ยาแรง ดังนั้นประเทศไทยก็ต้องเตรียมรับตัวนี้ให้เร็วที่สุด
และในสถาบันมีโครงการและกิจกรรมที่เกี่ยวกับเรื่องของการลดคาร์บอนหรือความปลอดภัยไร้สาร นี้คะ
ครับตอนนี้เนี่ยของเราเน้นในเรื่องของ Carbon Neutrality นะฮะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Smart City ที่เราจะทำแล้วก็ Green University นะฮะเรื่องพวกนี้นะฮะเราจะเป็นต้นแบบ ในขบวนการที่เราจะไปช่วยในเรื่องของการลดภาวะโลกร้อนก็จะคำนึงถึง process ของสถาบันในการผลิตน้องๆนักศึกษาเนี่ยนะฮะมันมีผลนะฮะขบวนการ process ต่างๆมันมีผลต่อการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากน้อยแค่ไหนแล้วเราจะทำอย่างไรนะฮะที่เราจะเคลมนะฮะในเรื่องของสิ่งต่างๆเหล่านี้นะฮะกลับมาให้สตรเข้าสู่ carbon neutrality ให้ได้ นะฮะเราก็มีเราทำเป็นแผนนะฮะระยะเวลาที่เราจะขับเคลื่อนเพราะนั้นเรามีพื้นที่ที่เป็น campus ที่ชุมพร 3,500 ไร่นะฮะที่ด่านช้างอีก 800 ไร่เราก็จะเน้นในเรื่องของเกษตรอินทรีย์เพราะเรื่องพวกนี้เราทำแล้วได้ประโยชน์ด้วยแล้วก็จะเคลมกลับนะฮะ ในผลที่มหาลัยนะสถาบันการศึกษาเนี่ยเราเป็นตัวปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สู่ในสังคมโลกเราก็ต้องเคลมนะฮะในการดึงเอาตัวที่เราไปช่วยลดการปลดปล่อยแล้วก็สามารถที่จะกลับมาทำให้คาร์บอนมันสมดุลได้เนาะ
อาจารย์แล้วมีเป้าหมายยังไงที่จะทำให้ ในการขับเคลื่อนประเทศไทยใช้ไอ้ตัวไอ้ปุ๋ยอินทรีย์ ไอ้พรีเมียม ให้มากขึ้น
ครับ จริงๆเนี่ยนะฮะเรา เรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ พูดตรงไปตรงมาเนี่ยคือการขับเคลื่อนเนี่ยถ้าพันธมิตรไม่แข็งแรงเนี่ยทำไม่ได้ ทำยากมากเพราะเราก็รู้อยู่เนาะก็คือธุรกิจขนาดใหญ่ก็คือธุรกิจในเรื่องของปุ๋ยเคมีสารเคมีเนี่ยเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ ถ้าเราจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องต่างๆพวกนี้มันจะต้องเป็นเสียง voice จาก customer ดังๆว่าเฮ้ยเราไม่ต้องการถ้าเราไม่ต้องการก็ต้องมีหน่วยงานมาทำให้มันมีความปลอดภัยแล้วหน่วยงานปลอดภัยก็คือหน่วยงานของทางเราเนี่ยเราพร้อมทำแต่ถ้า voice ไม่ดังพอหรือว่ามันธุรกิจต่างๆเหล่านี้เนี่ยเขาครอบคลุมตลาดนะฮะแต่เราก็ต้องคุยกันว่าเฮ้ยอยู่ครอบคลุมแต่ก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของสุขภาพของชีวิตไหมเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ในระดับประเทศ ถ้าจะแก้แบบองค์รวมขนาดใหญ่แต่เราก็ใช้วิธีการแทรกซึม ในกรณีเนี้ยนะก็คือถ้าคนสนใจก็เข้ามาอยู่ในรวมกลุ่มแล้วก็ทำเรื่องสุขภาพแต่ถ้าบางคนเขาบอกว่าเฮ้ยเขายังใช้สารเคมีอยู่ก็ให้สังคมเป็นตัวตอบว่าถ้าบริษัทนี้นะผลิตโดยใช้ process ที่มีสารเคมีกับมีเจ้าเล็กๆน้อยๆตลาดผมอยากจะทำให้ตลาดต่างๆเหล่านี้หรือชาวบ้านต่างๆเขาผลิตในเรื่องของเกษตรสิคนก็อาจจะวิ่งมาซื้อตามตลาดย่อยๆก็ได้สังคมอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงก็ได้แต่ผมเชื่อมั่นว่าถ้าเราทำพวก partner ใหญ่ๆก็ต้องทำเพราะว่าถ้าเราพูดถึงเอาเรื่องของสุขภาพเอาจุดอะไรต่างๆไปวัดปริมาณสารเคมีตกค้างเนี่ยผมว่าประเทศเปลี่ยนได้แต่มันขึ้นอยู่ว่าใครที่จะเป็นตัว force ว่าเฮ้ยฉันไม่ต้องการ แล้วคน force ตรงนั้นเนี่ยมันต้องเป็นพลังของสังคมเนาะมหาลัยหน้าที่คือทำวิจัยให้เราไป force เยอะๆเนี่ยมันไม่ได้ มันพลังไม่พอนี่คือเรื่องจริงแต่เราก็เต็มที่อยู่แล้วล่ะเราแง่วิชาการเนี่ยเราซัดเต็มที่
อาจารย์แล้วตัว phos คือ carbon neutralize phos ไม่ได้ มันเป็นกึ่งการทำงาน หรือว่าไม่ช่วย
ครับ คาร์บอนตัวพวกนี้เนี่ยก็
มันต้องทำ
เป็นส่วนหนึ่งแต่ถ้าพูดถึงว่าการเปลี่ยนจากอินทรีย์เป็นเคมีนั่นอาจจะ part หนึ่งอาจจะไม่ได้เยอะมาก นะฮะแต่มิติอื่นๆเนี่ยในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของอะไรแต่ผมเชื่อมั่นว่าต้นทางก็มีผลว่าอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเราทำปุ๋ยอินทรีย์ให้ได้คงที่แล้วมี High N High P High K ซึ่งสามารถที่จะสู้หรือว่าใกล้เคียงกับปุ๋ยเคมีผมว่าตัวที่ผมคิดลึกๆนะตัวนี้จะเป็นตัวเปลี่ยนมากกว่าเพราะว่าปุ๋ยอินทรีย์ที่วางกันอยู่แต่ละที่เนี่ยก็คือผลิตภัณฑ์ต่างๆนะเวลาเอาไปใช้มันเห็นความต่างกันเยอะมาก มันก็เลยทำให้คนก็ไปขอใช้เคมีดีกว่ามันเร็วกว่า แม้ว่าเงินเพิ่มต่างกันแม้ว่าเขาบอกว่าเคมีอาจจะแพงกว่าคนก็ใช้แต่ถ้าไปใช้ปุ๋ยอินทรีย์ใช้3 เท่า 4 เท่านั้นไม่ไหวอ่ะ แต่ถ้าเราคุยกันแล้วก็คนที่ผลิตปุ๋ยอินทรีย์ทั้งหมดถ้าเขามีการมาเอามาปรับปรุงคุณภาพ นะฮะแล้วก็เพิ่มจุลินทรีย์ต่างๆเข้าไปมันก็จะทำให้ปุ๋ยอินทรีย์มันเพิ่มคุณภาพแล้วอย่างเงี้ยเราไม่ต้องการทำคนเดียวเนาะแต่เราต้องการสร้าง network ให้โครงสร้างต่างๆนั้นมันเดินเพราะคนเดียวมันอาจจะรวยบ้างนิดๆหน่อยๆแต่มันไม่สามารถที่จะมาเปลี่ยนแปลงประเทศหรือว่าไปปรับปรุงโครงสร้างได้
อาจารย์ตั้งเป้าไว้ว่าจะเป็นแบบขยายปุ๋ยเนี่ยเป็นแบบ B2B B2C หรือว่าเป็นแบบชุมชน
ตอนนี้ผมติดต่อมีศิษย์เก่าบริษัทไอออนิกที่เขาทำปุ๋ยระดับ ต้นๆของประเทศเลยโดยเฉพาะปุ๋ยอินทรีย์เขาทำเป็นระดับหนึ่งของประเทศอยู่แล้วเราก็คุยกับเขาเราก็พัฒนาสูตรเดี๋ยวก็จะเริ่ม launch สูตรของทาง KMITL ออกไปละนะฮะเพื่อที่เวลาเราไปคุยที่อื่นปุ๊บเนี่ยเขาสามารถที่จะไปใช้ก็คือให้ทุกคนได้มีโอกาสเลือกแล้วปุ๋ย 6,000 ตันละ 6,000 ก็มีแต่ถ้าในปุ๋ยเนี่ยเราบอกเราใช้ High N High P High K ถ้าเขาสามารถทำ Chinese มันอาจจะ 8,000 9,000 เขาก็ลองใช้ดูว่าคุณภาพมันเป็นยังไงแล้วก็จะมีตัว backup ให้คนเป็นทางเลือก เพราะบางคนบอกเฮ้ยทำไมปุ๋ยแพงแต่มันต้องดูว่าเอาเหตุผลไปคุยกัน ดีกว่าถ้าปุ๋ยเคมีตันละ 30,000 40,000 อย่างเงี้ยถ้าเราไปทำบอกว่าสตรจะทำปุ๋ยถูกเราไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องทำปุ๋ยสูตรทั่วไปไม่เกิดประโยชน์ทางด้านการพัฒนาในเรื่องของงานวิจัยและการศึกษา แต่ขอให้มันเป็น reasonable แล้วมันเป็นสิ่งที่ดีแล้วมันจะไปช่วยผลักดันได้ นั่นก็เป็นจุดหนึ่งเนาะที่เราหาวิธีที่จะมาแก้จุดต่างๆเนี่ยถ้าเราทำภาพใหญ่แล้วเราแก้จุดพวกนี้ไม่ได้เราบอกว่าให้ไปใช้ปุ๋ยอินทรีย์ทั่วไปก็เจ๊งแล้วแล้วระบบมันก็เดินไม่ได้เพราะว่าก็คนเขาบอกอ่ะก็ใช้อย่างเงี้ยเขาเห็นผลเขาเป็นอย่างเงี้ยเขาก็ไม่เชื่อ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเอาตั้งแต่ต้นทาง ซึ่งพอดีอย่างที่บอกว่าท่านดร.เกษมเนี่ยงานวิจัยผมเจอแบบเนี้ยผมเลยบอกให้สทรเราเดินได้แล้ว เราจะลุยมันเต็มที่ เพราะว่ามันมีผลงาน back up ในเรื่องของงานวิจัย ในระดับกว้างขวาง นะฮะมันควรจะดึงเอาแกมาให้เป็นประโยชน์ต่อประเทศตอนนี้แกเพิ่งกลับมาจากไปจีนไปอะไรมาก็อยู่ต่างประเทศหมดเลยเพราะคือทุกคนเขายอมรับแล้วก็ให้เขาไป ทดสอบให้เขาไปรับรองอย่างเงี้ยแต่พอเมืองไทยกลับเป็นอีกแบบนึงเราบอกให้แกมาอยู่เนี่ยยังไงอธิการสนับสนุนเต็มที่แล้วเราต้องการให้แกมามี Impact ต่อประเทศ
อาจารย์แล้วปัจจุบันนี้ไอ้ปุ๋ยอินทรีย์ทั่วไปกับไอ้พรีเมียมเนี่ยมันราคาต่างกันเยอะมากน้อยขนาดไหนแล้วก็เราจะมีแนวทาง
ปุ๋ยอินทรีย์พรีเมียมไม่มี ตอนมีก็มีของอาจารย์เกษมที่ King Farmer เนี่ยที่แกทำแต่ mass แกทำได้ไม่เยอะนะแกก็ทำทั่วๆไปปุ๋ยอย่างของอาจารย์เกษมเนี่ยตกประมาณ 9,000 แต่ปุ๋ยอินทรีย์ทั่วไปเนี่ย 6,000 เอง ในส่วนที่ถ้าเราไปซื้อเยอะๆเนี่ยจะตกประมาณ 6,000 7,000 แต่ปุ๋ยเคมีมันตันประมาณ 30 นั่นก็คือความต่างของตัวนี้แต่คุณภาพมันก็ต่างกันอย่างที่บอกเนาะเราเลยต้องสร้าง mass อย่างปุ๋ยของทางอาจารย์เกษม King Farmer แกผลิตได้ไม่มากถ้าคนก็ต้องการ mass เยอะๆก็ตันละไปไม่ได้เราก็เลยบอกว่าเราต้องหาแหล่งแล้วต้องหา partner เราต้องหาคนอื่นมาแล้วก็มองว่าถ้าเราต้องการทำภาพใหญ่นะถ้าเราพูดไปแล้วแล้วเรามีของให้เขาใช้มันถึงจะเกิดการแปลงถ้าสุดท้ายแล้วไปสะดุดไม่มีของก็ไม่มีประโยชน์อีกอะ
แล้วเราไม่มองเหรอตลาดตอนนี้ต้องการ ขนาดไหนมากน้อย
ตลาดณตอนนี้เนี่ยครับตลาดที่ต้องการเกษตรอินทรีย์เนี่ยถามว่า
เราไม่ได้
ภาคส่วนที่เขามีการ support ตอนนี้มีพวกสูตรปุ๋ยของเกษตรอินทรีย์เนี่ยมี 200-300 กว่าสูตรนะฮะที่เขาใช้กันอยู่ถามว่าเขา ก็ใช้กันในกลุ่มเล็กๆเนาะ ใช้ในกลุ่มเล็กๆเพราะว่าบางคนใช้แล้วอย่างที่บอกว่าใช้แล้วมันก็ค่อยเป็นค่อยไป ถ้าเขาต้องการผลิตของเยอะๆเนี่ยปุ๋ยอินทรีย์มันทำไม่ได้ มันผลิตของ mass เนี่ยมันผลิตไม่ทันมันเร่งไม่ทันมันอะไรไม่ทันมันใช้เวลาเยอะมันเลยทำให้ผลผลิตของเกษตรอินทรีย์บางทีมันออกมาค่อนข้างแพง มันหลายๆเรื่องเนาะที่เอามาเกี่ยวแต่ที่ผมมองว่าถ้าเราสามารถทำต้นทุนทางด้านนี้ในราคาที่มันจับต้องได้แล้วว่า overall รวมเนี่ยในความคิดของผมเนี่ยรวมทั้งปุ๋ยแล้วรวมทั้งไอตัวชีวภัณฑ์ที่ฆ่าแมลงแล้วเนี่ยมันต้องถูกกว่าระบบการทำการเกษตรแบบ เคมีให้ได้ แล้วก็เชื่อมั่นว่ามันทำได้เมื่อมันถูกกว่าแล้วถามว่าทำไมคนเขาจะไม่ใช้ ถ้าเขารู้ process เนาะผมก็ยังเชื่อมั่นว่าทำไมคนเขาจะไม่ใช้แต่การแพ็กเกจการเอาของไปส่งอย่างสมมุติว่าเฮ้ยของเราไม่มีส่งแต่ก็สั่งปุ๋ยอินทรีย์ตอนนี้ปุ๋ยเคมีมันมีวงจรไปทั่วเลยอีกหน่อยเราอาจจะเอาเครือข่ายต่างๆเหล่านี้มาเป็นเครือข่ายของเรา แล้วก็ส่งกระจายปุ๋ยเราต้องคิดให้มันหมดนะถ้าคิดไม่หมดคนก็เฮ้ยมันหาซื้อไม่ได้มันหาใช้ไม่ได้ทุกอย่างมันไม่มีทางเคลื่อนได้ เคลื่อนได้ช้ามากมันก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่มันเสียโอกาส
อาจารย์มีตัวเลขไหมคะว่าตอนเนี้ยมันแบบกลุ่มเกษตรอินทรีย์ในบ้านเราอะค่ะเมืองไทยอะมันกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยสัดส่วน คนทำอะไรเงี้ย
ผมว่าไม่ถึง 10% ต่ำมากต้องบอกว่าต่ำมาก ในทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะอย่างปลูกข้าวเนี่ยทุกคนก็ต้องใช้สารทุกการเกษตรทุกอย่างใช้สารเคมีหมดแต่ใช้มากใช้น้อย นั่นหลักการเป็นงั้นหมดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคนที่เป็นเพรียวในเรื่องของเกษตรอินทรีย์เนี่ยไม่น่ามีเกิน 10% แต่ผมว่าอยู่ที่ประมาณ 5% เนาะน้อยมากต่ำมากแต่เราจะทำยังไงที่จะทำให้กระบวนการต่างๆมันเดิน
เอ๊ะ
ก็ต้องสู้กัน
แล้วตอนนี้เราจะเน้นที่สนามกอล์ฟก่อนแล้วไปที่สวนที่ไร่หรือเปล่าครับหรือว่ายังไง
จริงๆเนี่ยถ้าพูดตรงๆเนี่ย พอเราเคยพูดถึงในเรื่องไปที่สวนที่ไร่เนี่ยตอนนี้เนี่ยพวกแปลงทุเรียนที่เป็นออร์แกนิกเนี่ยแล้วเราเอาออร์แกนิกทุเรียนออร์แกนิกส่งไปที่จีนเนี่ยมูลค่ามันกระโดดไปคนละเรื่องเลยนะ เราใช้กับทุเรียนเนี่ยเราทำมาเยอะแล้วแล้วก็พวกเกษตรที่เขาเป็นออร์แกนิกเริ่มมีเยอะแล้วนะฮะอย่างที่เราบอกว่าณตอนนี้เริ่มมีเยอะแต่เดี๋ยวเราต้องสุดท้ายแล้วเนี่ยเราไปผลักดันให้เขาเป็นเกษตรออร์แกนิก ผมก็เลยอันนี้เป็นการบ้านใหญ่ของผมคือผมต้องหาตลาด เพื่อที่จะ support ให้ได้ไม่งั้นทุกคนมีเครือข่ายไปเป็นออร์แกนิกหมดแล้วขายของไม่ได้ มันก็จบอีกนะบ้านเราสุดท้ายแล้วเวลาจะเราไปผลักดันอะไรเราต้องหากระจายสินค้าทางการเกษตรไปต่างประเทศเราต้องเปิดตลาดใหม่ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะผลักดันอะไรไปทุกคนก็เอ้ยอ้าวผลักดันแล้วยังไงอ่ะฉันมาทำแล้วฉันก็แต่ในความตั้งใจของผมเนี่ย ผมจะทำให้ต้นทุนมันไม่ได้ต่างกันเพราะไม่ได้ต่างกันคนธรรมดาเขาก็สามารถที่จะทำตัวนี้แล้วก็ขายในตลาดธรรมดาก็ได้ด้วยถูกปะ นั่นก็คือจุดหมายปลายทางจริงๆมันไม่ได้ยากเกินไปถ้าเราสามารถที่จะทำแบบนี้ได้แต่จะทำยังไงให้สังคมเห็นแล้วให้เริ่มอย่างเช่นตลาดสดตลาดเราต้องมีตลาดสดที่เราอาจจะคุยกันเองเซตขึ้นมานี่เป็นตลาดสดของออร์แกนิกทางด้านพืชผักทางการเกษตรอย่างเดียวเลยแล้วทุกคนมาปุ๊บก็จะมาซื้อต่างๆที่นี่แล้วเดี๋ยวจะขยายผลทำให้ชุมชนทุกคนเป็นออร์แกนิกหมดนั่นแหละคือมันน่าจะเป็นสิ่งปลายทางที่เราอยาก
อาจารย์เดี๋ยวถามอาจารย์เนี่ยมีแบบเหมือนโลโก้หรือแบบมาตรฐานอะไรรองรับไหมคะเช่นแบบเหมือนถ้าเกิดสนามกอล์ฟเนี่ยผ่านการแบบว่าทำเป็นเกษตรอินทรีย์แล้วเราจะได้รับโลโก้เนี่ยเพื่อการันตีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ถูกฮะเพราะเราอย่างที่เราบอกว่าในส่วนของ Certify เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด อย่างตอนนี้ที่ทางทีมงานที่เขาไปที่เขาเป็นเครือข่ายในต่างประเทศที่เขาทำกันที่ใช้คำว่า ADSI เนาะ ที่ทางท่านอาจารย์เกษมเนี่ยก็เป็น founder แล้วก็ตั้งมาเป็นเครือข่าย ADSI ที่ไปตรวจรับรองเกษตรอินทรีย์ในหลาย ๆ ประเทศในรอบอาเซียนเนี่ยเพราะฉะนั้นณตอนนี้ ADSI เป็นที่ยอมรับในขบวนการของเพื่อนบ้านในขบวนการของการ ทดลองเพราะว่ากลุ่ม ADSI เป็นกลุ่มวิจัยที่มีงานวิจัย support เราก็จะใช้ ADSI กับ KMTL ร่วมกันเพื่อที่จะสร้างแบรนด์ตัวเนี้ยไปใช้ในการ certify ในที่ต่างๆเราก็เรื่องพวกนี้เรื่องอยู่ที่ความเชื่อมั่นเนาะแล้วเดี๋ยวถ้ามันเกิดความเชื่อมั่นแล้วมันก็จะสามารถที่จะดำเนินการได้แต่ไม่เหมือนกับบ้านเราเวลาเรามี regulator เวลาเราออกกฎกติกาอะไรแล้วเนี่ยโหมันเข้มมากเลยนะกฎกติกาของเกษตรอินทรีย์บ้านเราไม่ต้องทำอะไรเลย อย่างเช่นแปลงอย่างเงี้ยต้องมีการวางไว้ก่อน6 เดือนเพื่อจะให้สารเคมีอย่างนี้ตายทำไม่ได้ แต่ทางของเคสของอาจารย์เกษมเนี่ยเขาใช้วัดเอาคำก็คือเอาจุลินทรีย์มาปรับปรุงถ้ามีโลหะหนักก็มาปรับปรุงแล้วเวลาปรับปรุงแล้วเราก็ใช้ตรวจสอบในเอาคำถ้าเอาคำแบบนี้โอเคผ่านก็สามารถดำเนินการได้ใครอยู่ดีๆจะไปหยุดทั้งหมดไว้6 เดือนแล้วก็ไม่มั่นใจผมไม่บอกว่าไอ้เรื่องทฤษฎีต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันทำให้มันลำบาก กับการที่มีอยู่แล้วเราจะเปลี่ยนแปลงมันเดินไม่ได้แต่ concept ของเราเนี่ยไปเปลี่ยนแปลงเลยอย่างสูตรทุเรียนมีอยู่แล้วไปเปลี่ยนให้เป็นทุเรียนออร์แกนิกทำยังไงนะมีมาตรการในการเข้าไปแล้วก็ตรวจสอบต่างๆแล้วตรวจสอบถึงมาตรฐานแล้วเขาก็จะรับรอง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แล้วนอกจากทุเรียนแล้วมีสวนสัตว์ด้วย
น้อยหน่าที่เห็นผมเห็นเขาไปทำนะเพราะว่ามันแต่ผลไม้ที่วัดปฐมนิเวศเนี่ยเป็นแหล่งเกษตรอินทรีย์หลากหลายนะในแถวนั้นเขาก็ทำแต่ที่มันมีเพราะว่าทุเรียน มันได้ราคาเขาก็เลยไป launch กับในทุเรียนให้เป็นทุเรียนออร์แกนิกแล้วก็พวกน้อยหน่าพวกกล้วยพวกอะไรพวกนี้มันมีอยู่แล้ว นะในเรื่องของการเข้าไปดำเนินการ
แล้วพวกสัตว์น้ำอะไรพวกสัตว์อะไร
อะไรนะครับ
สัตว์น้ำสัตว์บกนี่มันไม่ชอบ
อ๋อในพวกกุ้งเนี่ยเขาทำกุ้งเนี่ยเขานิยมมันเป็นกุ้งออร์แกนิก เพราะว่ากุ้งเนี่ยคือเขาผลิตผลหมูออร์แกนิกตอนนี้ที่เขาทำอยู่ไข่ออร์แกนิกณตอนนี้พวกสัตว์ออร์แกนิกเนี่ยน่าสนใจบางคนคิดว่ามีแต่เฉพาะพืชแต่ผมก็ไปฟังแกก็บอกว่าเพราะฉะนั้นมันก็ดูต้นทางสมมติว่าถ้าเราจะคุยเรื่องไก่ออร์แกนิกผลผลิตที่ไก่กินตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเลยก็ต้องมาเช็คว่าเฮ้ยมันมีสารเคมีไหมไอ้ตัวเร่งสารเร่งอะไรทั้งอย่างเนี่ยเจ๊งหมดอ่ะไม่ได้ไม่มีทางที่เป็นออร์แกนิก อย่างเงี้ยมันก็ไม่งั้นฮอร์โมนอะไรต่างๆมันเข้าในร่างกายเราเต็มไปหมดเลยถ้าเราเริ่ม declare เฮ้ยเราอยากจะเป็นไม่ว่าจะเป็นพืชหรือสัตว์ที่เป็นออร์แกนิกผมว่ามันจะกลับไปสู่วิถีชีวิตแบบเดิม มันก็จะน่าจะมีประโยชน์มากๆกับพวกเราเนาะสุขภาพ
แต่เราเน้นไปพวกผลไม้นะ
ไปตอนนี้ไปทางเกษตรแล้ว
อ๋อ
ใน
เกษตรทั้งหมดเลย
ครับเราก็พวกอาหารสัตว์ตอนนี้เราก็อาจจะต้องคิดการทำอาหารสัตว์ที่เป็นออร์แกนิกนะเพราะว่าอาหารสัตว์ที่มีปนเปื้อนเป็นเคมีหมดละ สารเคมีไปปนเพราะฉะนั้นมันก็เลยเวลาอาหารสัตว์พวกนี้ไปใช้มันก็ทำให้สัตว์ต่างๆไม่เป็นออร์แกนิก มันก็เลยต้องดูตั้งแต่ต้นทาง เพราะฉะนั้นน่าจะแก้ pain point ตรงนี้เดี๋ยวก็ต้องกลายเป็นสจล.ก็ต้องกลับไปทำพวกอาหารสัตว์อาหารที่ให้สัตว์ทานที่มันเป็นออร์แกนิกจริงๆอ่ะไม่งั้น มันก็ยังติดประเด็นต่างๆเหล่านี้เนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาอันนี้ก่อน
แต่เคยเห็นนี่นะนวัตกรรมถุงแดงของ
โอเค ครับ
KMITL อะที่ไปช่วยเรื่องแบบห่อทุเรียน
ครับ
อ่าฮะ อันนี้มันน่าจะเป็นสายเดียวกับของอาจารย์หรือเปล่าคะในการทำเกษตรอินทรีย์
ก็จริงๆเกษตรอินทรีย์ก็ยังมีอย่างอื่นอยู่หลากหลายเหมือนกันเนาะผมเลยว่าถ้าเอาองค์ความรู้มารวมกันเพราะอย่างที่เราบอกเราก็เอาภูมิปัญญามารวมกันแล้วช่วยเหลือกันแล้วก็แลกเปลี่ยนกันเนี่ยผมว่าจะเป็นทิศทางที่ดี ครับ
อันนี้อันเดียวกัน product แรกที่จะเห็นติดตาโลโก้รับรองของ SC KMITL คิดว่าจะเป็นอะไรอะคะ
ก็เบื้องต้น
เอาเมื่อไหร่จะเสร็จ
ไม่เบื้องต้นเลยเดียวคือสนามกอล์ฟเนี่ยผมอยากจะให้ผลักดันเพราะว่าตอนนี้ผมจะไปไฮไลท์ตัวนี้ก่อนส่วนไอ้เรื่องทุเรียนเนี่ยเขาก็เดินอยู่แล้วณตอนนี้ทุเรียนอินทรีย์ก็อย่างที่บอกเราทำมา 2-3 ปีแล้วเรื่องพวกนี้
ปีหน้าได้ไหมคะสนามกอล์ฟ
นะครับได้ฮะปีหน้าเราตั้งเป้าไว้ว่า6
ปีหน้าได้
เดือนเราต้องจัดการ
6 เดือน ติดโลโก้นี้
ติดเลยฮะลุย ในนู้นก็ไม่เริ่มมีแล้วนะโลโก้ลีโมฮะที่เป็น KIT ลีโม
มีมา
เพราะว่าเป็นสถาบันเกษตรอินทรีย์ยุคใหม่ ป้ายตรงนั้นกับสจล.แล้วเดี๋ยวก็เราก็จะดันแบรนด์ตัวนี้แหละเป็นแบรนด์ที่เป็นรับรองแต่แบรนด์ตัวนี้ยังรับรองเนี้ยคนก็ยังไม่เชื่อถือเท่ากับแอสซีเนาะมันก็เลยต้องใช้วิธีในการ ขับดันไปด้วยกัน
แล้วเราใช้เวลามากน้อยแค่ไหน เวลาไอ้เนี่ย convert มาเป็นในตัวนี้
ตัวไหนครับ
สนามกอล์ฟ
สนามกอล์ฟ
เอาไปหนึ่ง
ก็ใช้เวลาประมาณ6 เดือน
เอา6 เดือน
6 เดือน6 เดือนเพราะว่าจากที่เราทำ3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ในพื้นที่ประมาณ20 ไร่เนี่ยนะฮะเราก็สามารถทำตรงนั้นสำเร็จแล้ว เรา3 เดือนเราสามารถหยุดแล้วก็เทสผลที่ได้ดีหมดเลยแต่ถ้าสนามกอล์ฟมันใหญ่มันใช้พื้นที่ 200 ไร่
ต้องใช้เวลา อ๋อ
เพราะฉะนั้นมันก็เราก็วางไว้6 เดือน
แล้วมีเจ้าอื่นมาติดต่อ
ครับไม่ว่าจะเป็นพวกริเวอร์เดลโรยัลลาดกระบังหลายๆคนถ้าเราพูดถึงประเด็นนี้ก็สนใจอยู่แล้วแล้วยิ่งถ้า overall เรื่องค่าใช้จ่ายมันถูกลงแล้วสุขภาพทุกคนดีผมเชื่อว่ายังไงก็ทำแต่ขอให้มันเกิด success model ก่อนบ้านเราเนี่ยเวลาพูดไปแล้วเนี่ยมันก็มีหลายๆคนพูดเนาะมันก็เหมือนกับโม้ไปหมดเลยผมเลยบอกว่าเฮ้ยสจล.ไปทำผมก็เลยให้ท่านอาจารย์เกษมเนี่ยไปทำอย่างที่บอก3 เดือนแล้วมีเป็นผลที่เป็นเล่มๆออกมาคือเราต้องทำจริง เพื่อเอาตัวนี้เป็นตัวการันตีไม่งั้นสังคมมันเขวไปเขวมาบางคนก็เคลมว่าตรงนี้ตรงนี้ต้องมันก็ไม่เห็น success สักที ลุยเลยฮะอีก6 เดือนก็เดี๋ยวจะประกาศสนามกอล์ฟที่จะเป็นออร์แกนิกนะสนามแรก
สนามกอล์ฟบ้านเราเยอะนะครับ
เยอะผมเลยบอกว่าแค่นี้ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วแต่เราก็ต้องสร้างทีมให้ทุกคนไปแต่หลักการเนี่ยคือเราจะเอาองค์ความรู้คนในสนามกอล์ฟเขามีอยู่แล้วเอาพวกผลิตภัณฑ์นี้เอาไปให้เขาเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเราต้องการส่งปุ๋ยส่งพวกยาฆ่าแมลงให้เขาแล้วก็มาอบรมเขาต้องทำเอง แต่ณตอนนี้เขาคงทำเองไม่ได้หรอกสนามแรกเนี่ยเราต้องเอาทีมเราลงไป
ที่ทำไมถึงเลือกสนามกอล์ฟ
อย่างที่บอกว่าการเปลี่ยนแปลงพวกออร์แกนิกเราคุยกันมาเยอะแล้ว แต่เรื่องสนามกอล์ฟเนี่ย Impact มันสูงแล้วก็ยังบอกว่าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับคนมีตังค์เนี่ยแล้วถ้าทุกๆคน มาสนใจในเรื่องพวกนี้เหมือนกับพวกเราก็เหมือนกันนะฮะถ้าพูดออกไปแล้วคนมาสนใจได้เนี่ยพลังการเปลี่ยนแปลงมหาศาล เรามองว่านี่คือจุดถ้ามันคลิกแล้วมันเดินได้เนี่ยทุกสนามกอล์ฟถามว่าสนามกอล์ฟนี่ก็ทำทุกคนทำหมดแล้วทุกคนจะให้ความสนใจเรื่องสุขภาพเมื่อสนามทำได้แล้วเรื่องอาหารการกินในสนามกอล์ฟมันก็จะเป็นเปลี่ยนเป็นออร์แกนิกทุกอย่างมันจะดันแล้วกระแสนี้จะแรงกว่ากระแสที่เราเคยออร์แกนิกมาตั้งนานแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรมาก โอเคครับช่วยกันขอบพระคุณทุกคนนะครับ